สวัสดีครับสงครามยูเครนมาถึงจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งว่าตะวันตกเนี่ยจะส่งเครื่องบินให้กับยูเครนนี่หรือไม่ซึ่งเครื่องบินเป็นสิ่งที่ยูเครนนี่อยากได้นะครับปัจจุบันนี้สงครามมีการใช้เครื่องบินนี่ประปรายและเครื่องบินก็โดนใส่ร่วงในประปรายเช่นกันคำถามตามมาว่าถ้ายูเครนได้เครื่องบินมานี่จะเป็นอย่างไรก็คงไม่ได้บินแบบสะดวกสบายหรอกครับเอาจริงรัสเซียก็มีระบบป้องกันภาคพื้นนี่เหมือนกันแต่ว่ายูเครนนี่ต้องการเครื่องบินของตะวันตกเพราะว่าเครื่องบินมีระบบหรือว่ามีวิธีจัดการกับระบบป้องกันภาคพื้นไม่ว่าจะเป็นปุ๊กเป็นทอเป็นแพนเซอร์เป็น เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย เป็น เอส ห้าร้อย หรือว่าแม้กระทั่ง เอส ห้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้ายูเครนได้เครื่องบินมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะสร้างความได้เปรียบยูเครนไม่อยากได้ mig-29 เพราะมันไม่สามารถจัดการกับระบบป้องกันได้เรดาร์ก็ไม่ดีขีปนาวุธก็ไม่ได้ระบบพิสูจน์ทราบฝ่ายก็ไม่มีนะครับถึงแม้ว่า mig-29 เนี่ยจะอัปเกรดแล้วก็ตามแต่ว่ามันมีข้อจำกัดข้อจำกัดแบบนี้เครื่องบินของรัสเซียก็เจอเช่นกันนะครับแม้แต่ su-35 ซึ่งถือว่าทันสมัยที่สุดของรัสเซียในตอนนี้ยังไม่สามารถหักด่าน เอส สามร้อย รุ่นเก่าของยูเครนได้เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับเครื่องบินของโซเวียตรัสเซียทั้งหมดเนี่ยใช้การไม่ปลอดภัยในสงครามยูเครน ซึ่งมันก็สร้างความอัปยศให้กับรัสเซียนี้เป็นอย่างยิ่งเมื่อความจริงถูกเปิดเผยนะครับว่าเครื่องบินที่รัสเซียโฆษณาว่าดีว่าทันสมัยแล้วก็ราคาถูกเนี่ยแต่ว่าเทคโนโลยีนี้เก่าเหลือเกินไม่ต่างจากยุคโซเวียตอุปกรณ์ใช้ของตะวันตกนี่เยอะแยะนะครับทั้งเครื่องรับ จี พี เอส หน้าจอ แอล อี ดี กระจกมองข้างถ้าเราสังเกตนะครับหมวกกันน็อกของนักบินของรัสเซียเนี่ยแม้กระทั่งของ su-57 ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน stealth เหมือนหมวกกันน็อกแถมตอนไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับเรียบเรียบเฉยเฉยไม่ได้พัฒนาส่วนหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนักบินของสหรัฐอเมริกานี่ไปไกลแล้วไม่ต้องไปดูหมวกของ f-35 นะครับเอาแค่ f-16 กับ เอฟ สิบแปด รุ่นเก่ามันก็เก่ากว่าหมวกของรัสเซียเยอะมันบอกได้ดีถึงเทคโนโลยีกับวิธีคิดว่ารัสเซียเนี่ยยังยึดติดกับความคิดเก่าๆหรือไม่ก็รัสเซียมีอยู่แค่นั้นละครับ f-16 สหรัฐอเมริกาไม่อนุมัติแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะพยายามกดดันแล้วก็ตามนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมรับล่าสุดประธานาธิบดีของยูเครนเดินทางเยือนยุโรปก็เพื่อขอเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสต่างก็ปฏิเสธแบบนิ่มนวลว่าจะให้เครื่องบินกับยูเครนในอนาคตแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับทันทีที่ประธานาธิบดีของยูเครนไปคุยเรื่องเครื่องบินกับอังกฤษนักบินของยูเครนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า F-16 เป็นทางเลือกที่ดีกว่า Eurofighter Typhoon ของอังกฤษ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ ทำไมนักบินยูเครนเนี่ยถึงพูดแบบนั้น ทั้งที่ยูเครนต้องการความช่วยเหลือด้านเครื่องบิน นาทีนี้อะไรก็ได้ เพราะว่า F-16 นี้ไม่อนุมัตินะครับ คนที่ติดตามเรื่องเครื่องบินคงสงสัยว่าทำไมนักบินมองว่า F-16 เนี่ยดีกว่า Typhoon เราตัดเรื่องราคานี้ออกไปนะครับ เพราะว่า Eurofighter Typhoon เนี่ยแพงกว่า F-16 เยอะ แพงกว่า f-35 นี้ด้วยซ้ำ เอาความสามารถนี้อย่างเดียว เรื่องอุปกรณ์กับอาวุธพอกันแล้วครับ เพราะว่าเป็นมาตรฐานของ NATO Typhoon จะได้เปรียบเรื่องเรดาร์ F-16 บล็อก เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เท่านั้นแหละครับ เรดาร์จึงเทียบเท่ากับ Typhoon F-16 ซี ดี เรดาร์ยังเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ F-16 เหนือกว่าคือความเร็วความคล่อง แม้ว่า Eurofighter Typhoon เนี่ยจะมีสองเครื่องยนต์ก็ตามนะครับ สิ่งที่ทำให้เป็นแบบนั้นคือปีกเดลต้าหรือว่าปีกสามเหลี่ยมของมันที่มันจะเกิดแรงต้านสูง มันใช้ได้ดีในย่านความเร็วต่ำที่มีแรงยกที่ดีนะครับ แต่ว่าในย่านความเร็วสูงมันมีปัญหาเรื่องแรงต้าน เพราะว่าพื้นที่ปีกเยอะ ปัญหาของไทฟูนเหมือนกับลาฟาวที่มีความเร็วจริงเนี่ยไม่ถึง หนึ่งจุดแปด มัคตามมาตรฐานเครื่องบินขับไล่ เราจึงเห็นไทฟูนกับลาฟาวเนี่ยรับหน้าที่โจมตีภาคพื้นนี้ซะเป็นส่วนมาก เพราะว่าแรงยกดีจากปีกเดลต้า แนวกันชนของยุโรปนะครับ ส่วนมากใช้ F-16 ทั้งนั้น และก็กันเหนียวสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอา f-15 eagle มาตั้งฐานทัพในอังกฤษคอย cover แล้วครับ ไทฟูนกับลาฟาวเนี่ยทำหน้าที่ลาดตระเวนร่วมนี้ซะเป็นส่วนมาก ยุโรปไม่ได้หวังพึ่งพาไทฟูนกับลาฟาวมากมาย เอาจริงไทฟูนเนี่ยเป็นเครื่องบินขนาดกลาง เป็นเครื่องบินแบบกักกักไปไม่สุดสักทางนะครับ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของไทฟูนอีกอย่างคือปีกเล็กด้านหน้าหรือว่า canard มันทำให้เรดาร์นี้ตรวจเจอได้ง่าย สะท้อนเรดาร์นี้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่เฉพาะกับไทฟูนนะครับ ลาฟาวกิปเพนอันนี้ก็ด้วย หรือว่าฝั่งรัสเซียอย่าง su สามสิบ su สามสิบสี่ อันนี้ก็หมูหมูเรดาร์นี้ตรวจเจอง่ายมาก แม้แต่ เจ ยี่สิบ เครื่องบิน stealth ของจีนที่มี canard มันไม่เป็น stealth เพราะว่า canard นี่แหละครับ ด้วยปัญหานี้เราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่สร้างเครื่องบินที่มี canard เลย เคยทดลองแล้วไม่ได้นะครับคำถามถามว่าแล้วทำไมต้องสร้างปีกเล็กหรือว่า canard คำตอบคือมันเพิ่มแรงยกให้บรรทุกน้ำหนักได้เยอะขึ้น เพราะว่าเครื่องยนต์แรงไม่พอ ถ้าสังเกตนะครับ เครื่องบินลำไหนมีปีกเล็กหรือว่า canard ด้านหน้าเนี่ย เครื่องบินลำนั้นมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ ก็คือแรงขับต่อน้ำหนักนี้น้อยนะครับ แก้ปัญหาด้วยการใส่ canard นอกจาก canard จะทำให้เรดาร์นี้ตรวจเจอง่ายแล้ว มันก็ยังซับซ้อนในระบบขับยากกว่าด้วย ส่วนเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่ไม่ทำ canard เหตุผลหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องแรงขับ ไม่มีปัญหาเรื่องแรงของเครื่องยนต์นะครับ เหตุผลที่นักบินยูเครนมองว่า F-16 ดีกว่า Typhoon ก็มาจากเหตุผลนี้ก็คือความเร็วน้อยเรดาร์ตรวจเจอได้ง่าย อีกอย่างคือปีกใหญ่ๆของมันนะครับ มันเป็นเป้าของขีปนาวุธหรือว่าปืนกลอากาศนี่อย่างดี และนั่นก็คือเหตุผล อีกอย่างคือระบบของ F-16 ขับง่ายกว่าซับซ้อนน้อยกว่า แต่ว่าตอนนี้นะครับยูเครนเนี่ยต้องทำใจยอมรับ mig-29 ที่หลายประเทศนี่จะส่งให้ แม้ว่าไม่อยากได้ก็ตามนะครับ หรือว่าแม้แต่ mig-21 ก็มีคนพร้อมส่งให้ ก็เพื่อเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อ F-16 นี่อีกที ยูเครนก็ต้องทำใจแล้วก็ท่องไว้นะครับ เครื่องบินที่ดีที่สุดก็คือเครื่องบินที่เรามี เอาตรงนี้ก่อนเรื่องอื่นนี้ค่อยว่ากันนะครับ